ครับสวัสดีครับผม วิดีโอนี้เป็นการ สาธิตนะครับให้ดูนะครับวิธีการเปรียบเทียบสิทธิ์นะครับที่ ตรวจสอบจากสปสช.นะครับ ก็คือเป็นตัวโปรแกรมที่ใช้ QlikView ในการ ตรวจสอบ ใช้การจับคู่หรือเปรียบเทียบนะครับสิทธิ์ที่สปสช.จริงนะครับกับสิทธิ์ที่โรงพยาบาลให้นะครับว่าสิทธิ์ตรงกันไหมนะครับ ก็ ตอนนี้เป็นของโรงพยาบาลอินบุรีนะครับคือข้อมูล 13 หลักของผู้รับบริการนี่นำเข้าไปตรวจที่สปสช.นะครับเป็นกลุ่มนะครับ 3-4 หมื่นรายนะครับแล้วก็ดึงกลับมาพร้อมกับสิทธิ์ที่ติดมาจากของสปสช.ที่เป็นฐานข้อมูลณวันที่ตรวจสอบสิทธิ์นะครับ แล้วก็เอาข้อมูลบริการที่ให้บริการนะครับ มาเทียบนะครับข้อมูลบริการคือสิทธิ์ณวันรับบริการนะครับซึ่งวันอาจจะคลาดเคลื่อนกันถ้าหากเคสไหนที่ไม่ตรงก็ไปเจาะดูย้อนหลังแต่ละเคสอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวหน้ารายการสิทธิ์ตรงนี้นะครับเป็นหน้ารายการสิทธิ์ที่มาจากสปสช.นะฮะ ส่วนหน้ารายการสิทธิ์นี้เป็นสิทธิ์ที่ของโรงพยาบาลให้นะฮะแล้วก็จะมีโรงพยาบาลประจำบัตรนะครับที่เป็นชื่อของจากสปสช.แล้วก็ จากสปสช.ครับผม ก็กรณีที่เราจะเช็คดูว่าถูกผิดยังไงเริ่มต้นจากดูสิทธิ์หลักๆก่อนว่าโอเคเป็นสิทธิ์จ่ายตรงกรมบัญชีกลางคือ OFC นะครับแล้วก็โรงพยาบาลมีการให้สิทธิ์เป็น UC นะครับหลายรายอย่างเงี้ยฮะก็มาดูว่าเป็นใครบ้างก็มีรายชื่อตามนี้ก็จะดึงข้อมูลได้ว่าชื่อคนไข้อะไรนะครับมี HN มีชื่อคนไข้วันเดือนปีรับบริการนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ของบัตรผู้ส่งด้วยแต่ในที่นี้ผมยังไม่ได้เอาข้อมูลเข้านะฮะหมายถึงไม่ได้เอาข้อมูลมาโชว์ว่าเป็นใครอะไรเงี้ยนะครับแต่เดี๋ยวตอนที่ส่งให้โรงพยาบาลก็จะมีข้อมูลว่าใครที่เป็นห้องบัตรที่เป็นคนส่งสิทธิ์ไม่ตรงอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าจะได้ไปปรับปรุงแก้ไขได้นะครับ คนที่เป็นสิทธิประกันสังคมนะครับ ก็จะให้สิทธิ์เป็น UC เป็นอะไรด้วยแล้วก็ให้สิทธิ์เป็นประกันสังคมใช้ประกันสังคมของอินบุรีหมดไหมนะครับ ถ้าเป็นอินบุรีก็เป็นอินบุรีทั้งหมดนะครับแต่คนที่ไม่ใช่บัตรของอินบุรีไม่ใช่ประกันสังคมนะครับ ให้สิทธิ์เป็นประกันสังคมแต่บัตรเขาเป็นบัตรทองนะครับอันนี้ก็จะ เป็น คนไข้ โรงพยาบาลเปาโลเกษตร นะครับ คนไข้ที่เป็น ที่บอกว่าเป็นประกันสังคมนะครับแล้วก็ให้เป็น UC นะครับคลิกปึ๊บนะครับ ก็เป็น UC ของสิงห์บุรีนี่6รายเป็น UC เป็น ประกันสังคมคือโรงพยาบาลให้เป็น UC แต่บัตรเขาเป็นประกันสังคมของสิงห์บุรีนี่6เป็นประกันสังคมของอินบุรีนี่4กลุ่มแบบนี้ก็คือมันก็จะลดการที่จะไปเคลมประกันสังคมนะครับ ถ้ากรณีที่เป็นจ่ายตรงกรมบัญชีกลางแต่ยังไม่ให้เป็นบัตรทองนะครับอันนี้ก็จะเคลมลด ก็จะเงินตกหล่นตรงที่การเคลม กรมบัญชีกลางครับผม กรณีที่บอกว่าเป็นบัตรทองเป็นเวลนะครับ ของเป็นเวลโรงพยาบาลก็ให้เป็น มีเป็นเวลเป็น UCS นะครับ ให้เป็นสมมุติว่าให้ดูกรณีให้เป็น UCS ก็คือเป็นบัตรทอง ของ อันนี้ไม่มีโรงพยาบาลประจำบัตรนะครับ กรณีให้เป็น U บัตรเขาเป็น UCS นะครับเราก็ให้เป็น UCS ตอนนี้จะตรวจสอบดูว่าเป็นบัตร นะครับของอินบุรีนะครับ ก็ให้เป็นบัตรของตัวเองนะครับเป็น UCS ของตัวเองแต่บัตรเป็นของสรินทร์เป็นของที่อื่นนะครับบัตรไม่ใช่ของอินบุรีมีของอินบุรีคือยอดนี้นะครับ กรณีที่ให้เป็นเวลนะครับ คือถ้าเวลต่างจังหวัดก็จะมีเวลต่างจังหวัดไว้แต่ถ้าเวลในอำเภอก็คือตัวนี้แต่บัตรก็เป็นของที่อื่นก็คือยอดนี้นะครับอันนี้ก็คือสิทธิ์ไม่ตรงนะครับผมไม่ตรงก็คือข้อมูลวันรับบริการกับข้อมูลที่สปช.อาจจะคลาดเคลื่อนก็ต้องเอาไปตรวจสอบย้อนหลังอีกทีหนึ่งว่าเคสนั้นผิดพลาดไหมนะครับ ก็ สำหรับการตรวจสอบสิทธิ์ก็มีเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ